And watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Postal โปเกะนะฮะโปเก Postal วะไอสัตว์ <laughs> ไม่ใช่ อยู่กับ Postkémon 2 นะฮะ นะครับ ก็ผมมาเจอ Easter egg นะครับผม Closed for Renovation คือเนี่ยมันปิดเพื่อพัฒนานะครับผมจะเปิดReopening ปี 2016 นะครับ มิถุนา นะครับ มิถุนาปี 2016 นะฮะ ผมก็ได้เข้ามาแป๊บหนึ่งผมก็เจอตำรวจนอนอยู่แต่ผมยังไม่ได้สำรวจอะไรมากนะฮะ เรามาสำรวจต่อเลยฮะ เฮ้ย Witness the Future ครับ นี่แหละคืออนาคต เฮ้ย VR เครื่อง VR นี่เองฮะ คือเกมนี้มันออกตั้งแต่ปี 2002 นะฮะ มันนานมากละ แล้วมันก็อัปเดต Easter egg เข้ามาฮะ เมื่อปี 2016 ที่ผ่านมานี่เอง เดือนมิถุนายนนะฮะ แม่งสวมแล้วมันเป็นแบบ เฮ้ย Steam เฮ้ยโคตรเท่ เยส Postal Redux มีแผ่นเกมด้วย กับ Postal อะไรวะนะแผ่นเกม Postal Redux กับ Postal 2 ไอ Lost Paradise ครับ ภาคที่ผมซื้อมาไม่นานเอง โอ้ย ยังแม่งเต็มเลยสัตว์อย่างโหด มีอะไรบ้างวะเนี่ย Postal 2 เกมอะไรบ้างเนี่ยดอโอ้โห คือเกมมันมาล้อเลียนครับ อันนี้ชื่อ Doom ใช่ไหม อันนี้เป็น .iv ไอ้เหี้ยโคตรเท่ Call of Pahom ล้อเลียนโคตรเกรียน The Wad Father คือมันจะมี The Godfather อันนี้เป็น The Wad Father ล้อเลียนได้เกรียนมาก VR นี่ว่ะโคตรเท่ เรามาดูเกมอื่นมั้งฮะ แก <laughs> รี่หมด <laughs> แกรี่ไอตัวดำๆที่เจอกันในวันอังคารของภาคซีรีส์ปกติกับเอาไอ Apocalypse Weekend นะฮะ วันแรกที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับ part นั้นลองไปดูฮะว่าแกรี่มันเป็นยังไง มันเป็นได้เด็กดอก แกรี่ mod จริงเฮ้ยเฮียโคตรเกรียน อะไรเนี่ย คาไอเดินเคาน์เตอร์นี่หว่าคาก้าสไตกอบอลบายาดอันนี้อะไรเนี่ย นี่มันเดียโบวะเนี่ยเนโตพอลิส3เนโตโพลิส3เฮียนี่ Doom ครับ นี่ Doom ไม่มี GTA นะ ไม่รอ GTA Welcome to all 2016 Grand Opening Grand Reopening โคตรเท่เดี๋ยวเราดูเกมหลายเกมฮะโอ้โหแม่งมี Battlefield ด้วย Postal 2 Redux แม่งโปรโมทแบบสุดๆอะไอ้เหี้ยฮาดีว่ะ เราหาดูฮะหลายๆอันฮะที่มันไม่ค่อยมี ผมหา Garry's Mod นี่สุดละ ไอ้หาเอ้ยแกรี่ไอเด็กแกรี่อะครับแกรี่โคแมนอะ อันนี้ F.E.A.R ครับ F.E.A.R ใครเคยเล่นเกม F.E.A.R ก็จะรู้ฮะ มีอันนึงแล้ว F.E.A.R อันนี้อะไรไม่รู้ฮะรูปตาเนี่ย
I gotta stop smoking this crap.
ตัวละครบนอยาก ดูด บุหรี่นะฮะ
This can't be good for me, but I feel great.
เราดูดบุหรี่ให้มันก่อน เรามานั่งดูที่ร้านเลย ไอ้เหี้ยหาวะ Paradise Lost นะฮะผมซื้อมาแล้วเดี๋ยวรอ cast ต่อเลยครับเล่นไอเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยทำไมมันเป็นแผ่น สีเลื่อนขึ้นรูปตัวเลขเลื่อนขึ้น เดี๋ยวรอเล่นไอ้นั้นก่อน Apocalypse Weekend จบก่อนนะฮะ ไม่มีแล้วมั้ง ไม่มีอะไรแปลกใหม่แล้วฮะ ถ้าผมฮาจริงเว้ยเฮ้ย Half-Life 3 Half-Life 3ไอ้สัส ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระเด็นไอ้นี่อะไรเนี่ยเมื่อกี้เห็นแบบ กับปิตอลิสเหรอกับปิตอ โพโตโอ้ยโคตรฮาแม่งล้อเกมดังเฮ้ยอะไรเนี่ยดังกูทำไมวะ สวัสดีครับ
Hi there.
This everything?
อยากได้เลยไหม
Yes.
อยากได้ครับ
That'll be $10.
$10 อ่ะกู มีให้มึง
Have a good trip home, but remember, don't buy Postal 3.
เฮ้ย
Sounds reasonable.
Postal 2 Redux 7K ได้แผ่น
Sweet. Some designer has lost his tiny mind.
เราได้เกม Postal 2 Redux มาฮะ
Hi there.
Hey,
Hi there.
this everything?
ต้องการอะไรไหม ต้องการ ครับ
That'll be $10.
$10
Great Scott!
If you say so.
ได้2อันแล้วฮะ นี่ฮะมัน Postal 2กลายเป็นคือมันเป็นรูปสีฟ้าครับมันคือเกม Portal Portal คือเกมประตูมิติอะฮะแม่งล้อเลียนได้เกรียนมากเฮ้ยแล้วดูดิค่ายแม่งโคตรเกรียนมีมันมีคัชชี่แล้วก็ VR วางไว้ตรงนี้ฮะ แผ่นเกม นี่คือแบบ Running with Skitcher นะครับคือค่ายที่เขาทำเกมผมว่าตลกมากค่ายนี้แม่งแบบสุดๆอะพอๆกับ Rockstar เลยหลบดิหลบดิวะ เฮ้ย เฮ้ยผมเตะทีเดียวมันตายเลยเหรอ โหโคตรเท่ โอ้โหนี่มัน VR เฮ้ยอะไรวะ อุ้ยผมออกมาจากโลกจริงแล้วคุณ
Well, I suppose that was worth the wait.
โอ้สุดยอดครับ ได้อะไรมาก็ไม่รู้ด้วยฮะ
Some designer has lost his tiny mind.
Postal Redux ฮะน่าเอาไปเล่นมาก Postal ภาค1 Remaster นะฮะ จอโอเคฮะเดี๋ยวเราพาไปดู Pokémon เอ้ย พาไปดูอะไรวะ Pokeball Pokeball ดีกว่านะ Postkémon Pokémon Ball นะฮะ
Be an interesting.
ขอต้อนรับสู่ Postkémon กวยนะฮะ ภารกิจวันแรกวันนี้ เราจะไปเก็บนม เอาบินแล้วก็จ่ายบินกันนะครับ
Don't buy Postal 3.
วันแรกชาโตดุสนะฮะเริ่มวันแรกกับวันจันทร์ชาโตดุสเราต้อง ไม่ใช่ชาโตชินะครับชาโตดุสนะครับจำไว้นะฮะ กดปากกับ Pokémon ครั้งแรกครับเราต้องมาสอนเราต้องมาลองปลา Pokémon โปเก Pokeball ดีวะไม่ใช่ Pokémon กูไปไหนแล้วน่ะ <laughs> ช้างบนเขา <laughs> ที่รักเขาใหญ่ เขาใหญ่ <laughs> เอ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยโคตรเท่ นะฮะตอนนี้ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะนี่คือ Pokeball ลูกแรกของเรานะฮะ มา เราจะไปทำการปล่อยสัตว์นะครับเราจะเป็นซาโตดุสนะครับ ซาโตชิผสมลุงดูสกลายเป็นซาโตดุส ภารกิจแรกเราจะปล่อย Pokémon ตัวแรกของเราตัวที่2ของเราในร้านอาหารจีนนะครับ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม ร้านอาหารจีนคนไหนตรงเยอะๆบ้างวะ เอาผมให้ลูกหนึ่ง <laughs> เกิดอะไรขึ้นวะข้างใน เข้าไปดูฮะ What the เฮ้ยทำไมไม่เปิดระเบิดนะครับ
คนหาย เอ้าคนหายไปไหนอะ
โอ้มาแล้วฮะ แมวดำ ไปแล้วฮะตอนนี้ Pokémon เราได้ ทุกคนเอาเลย Pokémon ไปเลยปิกาจู ปิกาจูจงไปปิกาจูทำลายเมืองนี้ทิ้งซะ ปิกาจู
นี่ตัวอะไรอ่ะ
หมาช้าง ไปแล้วปิกาจูไปเอานมมาก่อนปิกาจู
Don't buy Postal 3.
ตอนนี้เราจะมาดู Pokémon รอระเบิดกันนะฮะไม่ระเบิดวะ ซาโตดุส จงปา Pokeball ไป <laughs> วัวเกิด <laughs> วัวถีบวัวถีบว่าแต่ไปแล้วครับตอนนี้ Pokémon วัวของเราได้ทำการชน ไอชิบหายละจะมาชนซาโตดุสเลยเหรอไม่นะ Pokémon อย่าทำร้ายดุสนะ ไม่ เอาละฮะชนเรื่อยแล้วฮะ ไม่เป็นไร ผมจะมาซื้อ นม
What's that awful stench? Did someone slaughter a goat in here?
ซาโตดุส ต้องเอาเสบียงเพื่อที่จะ
No, seriously, I want to know.
เดินทาง ไปจับ Pokémon นะฮะได้ละนม เรียบร้อย แม่งโคตรง่ายเลย ไปต่อกันเลยดีกว่า
Don't buy Postal 3.
เฮ้ยทำไมถึงขังซาโตดุสไว้อย่างนี้
To get up to the top floor.
ไม่ เอาไป Pokémon
Intuitive in the design docs.
เราจะปล่อยปิกาจูเราถล่มร้านฮะตอนนี้ ปิกาจูจงไปกัดเจ้าของร้าน ไปใช้ไฟฟ้าแสนโวลต์เลย เดี๋ยวเจ้าของร้านจะตามเรามาฮะโอ้ยเหี้ยตัวอะไรวะเนี่ยเอาไปปิกาจูปิกาจูออกไปช่วยกูด้วยปิกาจู เหี้ยลูกกระสุนเต็มเลยไม่ปิกาจูฆ่ามัน ฆ่ามัน เกิดเหี้ยแม่งไม่ระเบิดด้วยนะปิกาจูพวกนี้ เอาไว้วัวเฮ้ยนี่มันปิกาจูร่างลายขาวดำไปแล้ว ปิกาจูเปลี่ยน skin ใหม่แล้วครับ แม่งไม่ระเบิดครับปิกาจูแม่งกวนตีนมาก Pokeball ไม่ระเบิดฮะมันไม่เชื่อฟังซาโตดูดเลย ไอ้เหี้ยมาอีกแล้วเอาไปกูไม่ให้กูให้หนึ่งลูกเอาไป เอาไปเอาไปเอาไป กูให้หนึ่งลูกกูให้หนึ่งลูกกูไปละ เราต้องหนีฮะไม่งั้นเราจะตายหากันบนนี้ ดูดบุหรี่ครับเพื่อเพิ่มเลือด
This can't be good for me, but I feel great.
เรียบร้อยครับภารกิจของเราเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่าไปปล่อย Pokémon กันเราจะไปจ่ายเงินกันนะครับ ต้องเดินทางอย่างรวดเร็วขอผ่านครับ
Don't buy Postal 3.
เนี่ยนะฮะใครที่ถามว่าแกรี่เป็นใครแกรี่คือไอ้เหี้ยนี่นะครับแล้วมันมีสมุด มันมีหนังสือในวันแรกนะฮะ และวันที่2น่าจะเป็นวันที่2นะครับวันพรุ่งนี้นะฮะ
Don't buy Postal 3.
แกรี่นี่จะมาวันอังคารนะครับน่าจะจำไม่ผิดนะฮะใครที่อยากรู้ว่าหน้าตาแกรี่เป็นยังไงโผล่ใน Apocalypse Weekend นะครับกับเมื่อกี้นะฮะแกรี่ mod นะครับ <laughs> อยากรู้ก็ไปดูหน้ามันเองเอ้าตอนนี้ซาโตดุสได้เดินมาทางมาถึง สถานีบริษัทผลิตเกมนะครับ Running with the Creature ครับ แล้วก็มีผู้ประท้วงเกมออนไลน์อยู่เอ้ยมีผู้ประท้วงเกม แล้วจัดการมันด้วย Pokémon ไปลุยมัน Pokémon เอาละฮะตอนนี้วัวได้กำเนิดขึ้นแล้ว วัวตัวนี้เหมือนวัวเขาจะมีแผลนะฮะ เฮ้ยน่ากลัวสัตว์ไปแล้วครับตอนนี้วัวมันไล่กูแล้วมาแล้วตอนนี้มาแล้วทุกคนจงโดนวัวขวิด เอาละฮะตอนนี้ Pokémon กำลังทำลายม็อบเอาเฮียไม่ทำลายทำไมมัน ไม่ได้เรื่องเลยอะ เอาไปอีกลูกนึงเอาลิเป็นแมวอีกแล้วเอาตัวอื่น ทำลายม็อบตัวนี้ซะ มึงไม่ชอบวิดีโอเกมแต่กูชอบครับทำไมมันไม่ระเบิดวะครับ เอาไหมศัตรูจะต้องทำลาย เป็นแมวอีกแล้ว what the fuck แมวนอนอ้าขาด้วยนะ Pokémon แต่ละตัวนี่มัน what the เอาไป Pokémon ให้เอ้ยโปโตดูดให้หนึ่งลูกทำไมมันมีแต่แมววะเอาไป โปโตดูด ทำไมมันไม่มีอะไรให้เราเลยฮะดีๆแบบไม่มีเหรอ ช่างแม่งก็ไปละ
Don't buy Postal 3.
เรากำลังเดินทางมาจ่ายบิล ในบริษัท Running Rich Creature วิ่งไปพร้อมกับกรรไกรสวัสดีครับ นี่ไง Easter egg ที่เขาว่ากันแต่เขาผมจำได้ว่าสีนี้มันจะเป็นสีฟ้า
That's the ticket. Thanks.
สวัสดีครับผมให้หนึ่งลูกครับ ไปละ ออกไปสิครับ ขอร้องละ นั่นไงฮะ สวัสดีครับมาจ่ายบิล กูมาเอาบิน กูมาเอาบินแค่นั้นแหละฮะเรียบร้อย
And done.
โอเคไปเช็คเงินกันดีกว่าทุกคน โอ้มาแล้วกลุ่มผู้ประท้วงวิดีโอเกมรุนแรง ไอ้นี่ก็จะชักปืนออกมา เราก็จะโดนปัญหาใหญ่
Follow me.
ไปทุกคนตามฉันมา มาฆ่าซาโตดุสกัน ไปแล้วฮะกูโดนแล้วครับ ปิดประตูให้ด้วย มาเราจะต้องหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ เอาไปกิน กูมี Pokémon ของกูอยู่ เอาแล้วเป็นแมวอีกแล้วไอสัตว์เอ้ยอย่าเป็นแมวเถิดขอร้อง เป็นแมวอีกแล้วครับท่านผู้ชม เป็นอย่างอื่นได้ไหม เฮ้ยเป็นหมาเฮ้ยยังไม่ครับ Pokémon หมาครับ Pokémon โอ้โห มันโหดจริงนัก ทำไม Running with Creature พนักงานบริษัทเขาโหดอย่างนี้ครับดูครับ แม่งมาสองคนแม่งเก็บได้ทั้งกองเลยครับดูครับ โอ้ my god แม่งมันจริงๆครับตอนนี้ศึกกำลังมามันแล้ว เป็นอะไรที่โหดจริงๆฮะโอ้โห บริษัทนี้เขาดีจริงๆฮะ
Don't buy Postal 3.
เรากลับมาข้างนอกเราก็ยังเจอวัวตัวนี้อยู่ วัวอย่าทำร้ายเรานะ เราขอร้องเราวัว ตายแล้วเถอะวัวมึงอึดจังวะอย่านะวัวเป็นวัวก็ทิ้งเลยเนี่ย มึงเป็นวัวนมไม่ใช่ครับเนี่ย แม่งตายยากครับท่านผู้ชมเราจะไม่อยู่กับมันแล้วเรายิงไป100 กว่านัดแล้วไม่ถึง แม่ง แม่งทำไมโหดอย่างนี้นี่วัวนี่ วัวมุดดินด้วยไปแล้วเด้อ ไปแล้วไม่อยู่แล้วไปเช็คเงินก่อนบ๊ายบาย
Don't buy Postal 3.
เรามาถึงธนาคารแล้ว ซาโตรุจะไปถอนเงิน ซาโตรุจะ ไปถอนเงิน ธนาคารอยู่ไหน เดี๋ยวเราหา Pokémon ก่อนนะครับ Pokeball ไปเรามาจับ Pokémon กันดีกว่าฮะ Pokémon จับแมวเดี๋ยวนี้เลย เออจับไปกูไม่ได้ปล่อยแมวไอ้เหี้ยช้าง เราปล่อยช้างไว้หน้าธนาคารนะเป็นอะไรที่ดีมากเลย สวัสดีครับมาถอนเงินเด้อ นานจังเลย เฮ้ยแถวไม่ขยับเลย นานชิบหาย
Don't buy Postal 3.
มาถึงคุณตำรวจแล้วใกล้ถึงซาโตดูสแล้วครับท่านผู้ชม
$20.
20 buck buck อย่างนี้ด้วยนะ โอเค
That rocks!
You're welcome.
นี่แม่งมีแอมล็อกเลยนะสวัสดีครับผมเอาตั๋วมาจ่ายเงินฮะ สัตว์กูมีตั๋ว
Hi.
ได้แล้ว
Change your account.
Thanks.
ขอบคุณครับ เรียบร้อย
Mission accomplished with extreme prejudice.
เรียบร้อยครับ เราเอาบัตรเราเอาตั๋วมาถอนเงินเรียบร้อยแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับท่านผู้ชม สตุดุษได้เวลากลับบ้านแล้วแต่ก็มีอะไรมากดขวางตลอดเลยเวลากูไปที่ไหนเนี่ย กูต้องเจอลูกกระสุนปืนตลอดเลยหรือไง
Move and you won't get hurt.
จะเป็น Pokémon เทรนเนอร์นี่มันยากจริงๆอ่ะเฮ้ยไปแล้ว ไอ้เหี้ย Pokémon กูไปไหนวะทำไมวุฒกูเยอะขนาดนี้วะเนี่ย มันแหลกอะไรอย่างนี้เอาไป Pokémon Go Pokémon Go ไป Pokémon ในชีวิตจริงนะฮะท่านผู้ชมเราจะมาปล่อย Pokémon กันดีกว่า คนอื่นเขาจับกูปล่อย Pokémon ไปหมาจงไปกัดมัน กัดมันให้หมดเลย กัดมันให้หมดเลยหมา ไอ้เหี้ยใครยิงกูแหลกแหลก What the วัว เอายิงมาแล้วตอนนี้แล้วนะฮะตอนนี้วัวกำลังวิ่งบักวิ่งบักวัววิ่งบัก What the fuck วัววิ่งบัก วัวบักเอ้ยเอาแล้ววัวกำลังชน เอาแล้วมีตัวอะไรเกิดมาอีกเยอะแยะเลยแล้วกูก็โดนยิงกูควรจะกลับบ้านดีไหม จะไม่ควรเสือกเรื่องนี้ดีไหม ช้างก็ยังอยู่ไหม งั้นก็ขอลากันไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไปแล้วช้างหึกแล้วช้างโมโหแล้วบ๊ายบายครับผมจบ โอ้ มีอะไรเกิดขึ้นฮะ โอ้โหแล้วนี่ทางมันเอ้าเฮ้ย หน้าต่าง ชิบหาย มันมีทางโผล่มาด้วยฮะเอาไป กูให้เอาไปกรรไกรพิฆาต อ้าว